สวัสดีค่ะ อู่ ต.รุ่งเรืองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำรถอีแต๋นที่ใช้สำหรับในงานเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมนะคะว่าทั้งสองรุ่นจะแตกต่างกันยังไงค่ะ เดี๋ยวเฮียตีจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวนี้ตัวของเพื่อการเกษตรเกี่ยวแก่กับขนอ้อยขนมันขนข้าว จะต้องทำคอกให้มันสูง อ่าแล้วก็ ตัวนี้จะสามารถยกเทได้ตัวนี้ ตัวนี้จะน้ำหนักอยู่ที่บรรทุกอยู่ประมาณ เจ็ดตันขึ้นไปแต่ถ้าใส่อ้อยบางคนใส่สิบตันก็มี ของเราพวกช่วงล่างพวกนี้เราดัดแปลงแก้ไข ให้ทำบรรทุกได้ถึง สิบตัน ถ้าต้องการตัวใหญ่กว่านี้สิบสองตันสิบห้าตันต้องสั่งอีกตัวนึงแต่ตัวนี้ขนาดกลางๆให้ลูกค้าที่ ใช้งานเกี่ยวแก่กับพวกข้าวพวกมันบรรทุกกำลังพอดีและส่วนตัวนี้ ตัวนี้เราทำมาออกแบบมาเพื่อให้เป็นรถโรงงาน เดี๋ยวนี้รถโรงงานน่ะอย่างเช่นหกล้อตัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาท ซึ่งทางโรงงานการบำรุงรักษามันก็เยอะ ก็เลยแปลงตัวนี้มาให้ใช้สำหรับพวกโรงปูน พวกที่เกี่ยวแก่กับ ใส่พ็อกเก็ตสองอันอย่างเงี้ยน้ำหนักบรรทุกประมาณเจ็ดตันตัวนี้เอาอยู่ แล้วตัวนี้สามารถใส่ ถ้าซื้อหกล้อคันหนึ่งล้านกว่าบาทซื้อตัวนี้ได้สามถึงสี่คัน ใช้งานได้เท่ากัน
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของกระบะกันนะคะ
เนี่ยตัวนี้เราจะออกแบบมา ให้ใส่ของบรรทุกหนักได้ ใส่พ็อกเก็ต แท้งปูนได้สองแท้ง บางเจ้าจะใส่สามแท้งก็มี แต่ว่าสองแท้งกำลังพอดี คือกำลังมันจะอยู่ที่ประมาณสองพ็อกเก็ตสองตัวก็ประมาณเจ็ดตัน ใส่ปูนประมาณเจ็ดตันตัวนี้โรงงานเป็นที่นิยมที่สุดของโรงงานขณะนี้ ตัวนี้สั่งเยอะตัวนี้แล้วช่วงล่างเราใช้ช่วงล่างที่มาตรฐานแข็งแรง พวกอะไรพวกอะไรจะหาง่าย คือเราจะเน้นที่ เมื่อเวลาลูกค้าไกลๆซื้อไป อย่างโรงงานเอาไปแถวชลบุรีแถว เชียงใหม่ขอนแก่นอย่างนี้ จะซื้ออะไรทั่วไปได้ทันที หาไม่ยาก คือถ้ามีปัญหาหรืออะไรต่างๆมันจะปรับปรุงแก้ไขง่ายจะถูกกว่ารถที่อยู่ เป็นพวกหกล้อแท้ๆงานซ่อมแซมบำรุงแก้ไข ตัวนี้จะสิ้นเปลืองน้อยที่สุดใช้งานได้เท่ากัน
ส่วนรูปแบบของกระบะก็สามารถปรับได้ตามการใช้งานนะคะ
ก็ส่วนส่วนพวกกระบะนี่อย่างเช่นไอ้ตัวนี้เกษตรกรเนี่ยอยากใช้อลูมิเนียมคือคนชอบสวยงามก็เอาตัวนี้แต่ชอบเป็นกระบะไม้ก็อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงถ้าเป็นกระบะเหล็กเลยเนี่ย สำหรับพวกขนยูคาพวกอะไรพวกนี้จะจะจะดีกว่ามันจะแข็งแรงกว่า แต่แบบตัวนี้เนี่ยจะสวยงามกว่าเยอะ
ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด แปด สี่ ศูนย์ สาม หรือส่งข้อความมาในเพจมาสอบถามเฮียตีได้เลยนะคะ เรายินดีตอบคำถามให้ทุกท่านค่ะ
ครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่านครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ